วันนี้จั่วหัวข้อมาว่า วัยรุ่นยุคใหม่ เขาเครียดเรื่องอะไรกัน เคยสงสัยไหมคะ ในขณะที่เราคนที่เคยผ่านวัยรุ่นมาเมื่อหลายปีมาแล้ว ต้องใช้ชีวิตในปัจจุบัน ในภาวะการที่สังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศเรานะคะ ทั่วโลกทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด ทั้งเรื่องของสังคม สภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยน ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น จะได้เจอในโลกใบนี้ตั้งแต่สมัยตอนที่เรายังเป็นเด็ก ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายเป็นสิ่งที่เราเห็น และเราก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และคิดดูสิคะ ว่าเด็กที่เป็นคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ เขาจะต้องอยู่ เขาจะต้องเจอ และเขาจะต้องอยู่ให้ได้ อย่างมีชีวิตที่จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ ท่ามกลางสารพัดสิ่ง ซึ่งคนรุ่นเก่าอาจจะไม่มีแม้แต่ความช่วยเหลือ เพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้จักเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน เพราะว่าสภาพสังคม การศึกษา สิ่งแวดล้อม หลายๆประสบการณ์ที่คนรุ่นเก่ามี แทบจะใช้ไม่ได้เลยค่ะ กับเด็กในยุคปัจจุบัน ยิ่งถ้าเรามีคนที่ช่วงอายุช่วงวัยต่างกัน มีทั้งวัยรุ่น มีทั้งผู้ใหญ่ มีผู้สูงวัยอยู่ด้วย ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจและปรับตัวเข้าหากันอย่างมาก แต่ก็เป็นที่น่าดีใจนะคะว่าหลายๆเรื่อง หลายประเด็นที่ทำให้เกิดความเครียดในคนยุคใหม่ เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ หลายเรื่องสามารถแก้ไขได้โดยความเข้าใจและพื้นฐานที่ดีของครอบครัวค่ะ แน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้ว ที่พึ่งทางใจ ทุกๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่เขาเจอมาจากข้างนอก ถ้าเข้ามาในบ้าน ภายในบ้านอบอุ่นแล้ว พูดคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจ และคุยกันได้ เด็กสามารถที่จะเปิดใจ และแสดงความคิดเห็นได้ เวลาที่เขาเจอเรื่องราวอะไรนอกบ้าน และสามารถที่จะกลับเข้ามาพูดคุยได้ สามารถที่จะหาคนที่จะเล่าแล้วเข้าใจเขา รู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ที่เขาเจอ หรือแม้กระทั่งการแสดงความคิดเห็นที่เปิดกว้างให้ทุกๆคนสามารถที่จะพูดคุยกันอย่างเข้าใจได้ ครอบครัวก็จะเป็นเสาหลัก ซึ่งจะทำให้ทุกๆคนที่กลับมาที่บ้าน สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่สบายใจ ถ้าที่บ้านมีที่ยึดเหนี่ยว มีสิ่งสำคัญที่ทำให้เขารู้สึกถึงความพึ่งพาอาศัยได้ เด็กก็จะสามารถที่จะจัดการกับความเครียดที่พบเจอมาจากนอกบ้านได้อย่างดี อย่าลืมนะคะ ครอบครัวและคนในครอบครัวเท่านั้น ที่จะช่วยให้เขาจัดการกับความเครียด จัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจอได้ อาศัยแค่ความรักและความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานสำคัญของคนในครอบครัวค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสามหัวข้อหลักๆของความเครียดของวัยรุ่นยุคใหม่ เริ่มต้นที่การศึกษา เรื่องของการทำงานและการเงิน เป็นประเด็นที่ทำให้เขาเครียดมากที่สุดค่ะ สามหัวข้อนี้ก็สัมพันธ์กัน เพราะว่าถ้าการศึกษาสูงมีหน้าที่การงานดี ก็จะทำให้สถานะทางการเงินดีไปด้วยกัน อย่างหนึ่งก็จะทำให้สามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขามุ่งหวังได้ ถ้าหากทั้งสามข้อที่พูดมาไม่ได้เป็นปัญหากับเขา เขาก็จะรู้สึกถึงความมีอิสระในการตัดสินใจและเป็นเจ้าของชีวิต และแน่นอนค่ะ สิ่งที่จะทำให้เขาต้องพบ ต้องเจอ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้ว การตัดสินใจทุกๆอย่าง เขาสามารถที่จะจัดการมันได้ด้วยตัวเอง ทีนี้แหละค่ะ ถ้าถึงเวลาที่กลับไปบ้าน แล้วไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคนในครอบครัวได้รู้เรื่อง ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ ทีนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกถึงว่า ถ้าเขาจะต้องตัดสินใจทุกอย่างแล้ว เขาสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ แต่นั่นถ้าหากว่ามีครอบครัวไหนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินล่ะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกถึงความเครียด ความกดดัน ยิ่งถ้าเผื่อว่าจะต้องเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างกับเพื่อนในที่ทำงาน หรือว่าในกลุ่มของเพื่อนตัวเอง ความรู้สึกถึงความไม่ประสบความสำเร็จ นี่จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเครียดและความกดดันจริงๆ ที่เขาจะต้องพบเจอ และยิ่งถ้ากลับมาบ้านไม่สามารถที่จะพูดคุย หรือระบายให้ใครฟังได้แล้ว ถ้าหากไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้ ต้องจัดการปัญหาแต่เพียงลำพัง มีความรู้สึกกดดัน และนั่นแหละค่ะ ยิ่งเราเห็นว่ามีหลายช่องทาง มีสื่อสังคมโซเชียล มีเรื่องของสภาพสังคมและความเป็นอยู่ สถานที่ทำงาน วิถีของคนรุ่นใหม่ ที่จะทำให้เขาต้องต่อสู้กับการอยากประสบความสำเร็จ การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ หากเขามีโอกาสมากกว่า ตอนนี้ถ้ามีคนบอกว่าการสำเร็จในคนยุคใหม่นี่สามารถประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อย และการประสบความสำเร็จร่ำรวย มีเงินเป็นสิบล้าน ร้อยล้าน ก็จะทำให้ยิ่งเปรียบเทียบ และหากถ้าเด็กคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น ก็จะเอาตัวเลขและจะเอาวิธีการคิดแบบนั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง และคำว่าสำเร็จก็จะยิ่งห่างไกลออกไปจากตัวเองทุกที เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นปัญหาแล้ว เรื่องของการลดความเครียด และก็สร้างสุขภาพจิตที่ดี ก็จะต้องเป็นหน้าที่โดยตรงนะคะ ของคนในครอบครัว ซึ่งจะเป็นด่านแรกที่จะช่วยดูแล สนับสนุน ส่งเสริม และประคับประคองจิตใจของคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าในที่สุดแล้ว ครอบครัว ถ้าแข็งแรง และเราดูแลกันอย่างดี ในเรื่องของสภาพจิตใจก็ดี ในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจในสภาพสังคมใหม่ๆก็ดี เราจะต้องเดินคู่ไปด้วยกันค่ะ โดยเราจะต้องเป็นหลักให้เด็กหันมาทุกครั้ง เขาก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปเจอกับความเครียด ความกดดันจากสภาพแวดล้อมข้างนอก กลับเข้ามาในบ้าน เขาจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าอกเข้าใจจากคนในครอบครัวเสมอ พื้นฐานครอบครัวที่ดีจะเป็นเกราะคุ้มครอง ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนยุคใหม่อยากจะประสบความสำเร็จให้เร็ว ก็ต้องอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความสำเร็จ หรือเรื่องของฐานะ การเงินที่มันเกินความเป็นจริงไปนะคะ ให้มันเป็นไปตามวิถีที่มันควรจะเป็น อยู่ได้อย่างมีความสุข โดยไม่เปรียบเทียบกับใคร และอยู่ได้ด้วยความเข้าใจของคนในครอบครัว เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ แต่ละครอบครัวเจอปัญหาหรือสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้บ้างยังไง ก็เขียนมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ